สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะคะ เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อน
ตีลังกาแล้วเจ้าแม่เคนดะเลยดิ เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> วันนี้นะคะมาดู
สี่สี่
น้องวันใหม่นะคะ
มาใหม่
อาบน้ำเสร็จก็จะ
ตอนฟ้าใส
โอ้น้องฟ้าใสนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่นอนกลิ้งอยู่กับน้ำนะคะโดนน้ำ
โดนน้ำแล้วต้องชุบแป้ง
ชุบแป้งทอดแล้ว <laughs> สายฝนก็นี่ค่ะ
เอแล้วเอแล้วที
สภาพแบบนี้เลยนะคะ
กินมันแก้ว
แต่ตอนนี้ยังกินมันแก้วอยู่นะคะ ต้องขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ที่ ส่ง มันแก้วนะคะ มาให้นะคะ ตอนนี้กำลังกินมันแก้วอยู่กับคุณแม่นะคะ เมื่อกี้นะคะกำลังสนุกกับการอาบน้ำนะคะ อยู่เลย เอาให้วันใหม่กินด้วย ก็แบ่งๆกันกินนะคะ
ฟ้าใส
ฟ้าใส ก็จะ ชินปากนะคะ กับการเรียกวันใหม่ วันนี้นะคะ อากาศหนาวอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ลมแรงมากนะคะ ก็ถ้า FC เห็นไลฟ์สดของช่องสายฝนนะคะ หายนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า มีการเตือนนะคะ มาจาก เมลนะคะ มีการเตือน
อี
โอ้ย ตกใจ
กำลังฟินในการกินนี่ตั้งใจเลยนะ
ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าเราลบออกแล้วนะคะ เพราะว่ามีการเตือนในการผิดกฎนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดที่
เฮ้ย
จะเข้าไปชม ไม่ได้นะคะ
เอาไป
สายฝนบอกอร่อยมากเลยพ่อกินทั้งดินกินทั้งมันแก้ว เพราะว่ามือเปื้อนมือเลอะนะ
โอ้โห
เพิ่งเล่นน้ำเล่นดินมาเมื่อกี้นะคะ แม่ผักบุ้งกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ <laughs> พ่นน้ำลายมาทางนี้พร้อม
โยกไปโยกเลย
อุ้ยสายฝนคายอ่ะสายฝนคายออก
มันกินเปลือกบ่ลูก หัดกินเปลือกงั้นแหละ
สายฝนบอกต้องแกะเปลือกด้วย
ไม่ต้องแกะเดี๋ยวติดนิสัย
พ่อล้างแล้วนะลูก
ล้างแล้วลูกล้างใส่เกลืออย่างดีเลย โอ้
พ่อบอกล้างใส่เกลืออย่างดี
ปลาบูบอกอร่อย ลองดูดิ
พ่อปอกเปลือกให้แล้ว ถ้าปอกเปลือกนี่กินแน่ๆ
เดี๋ยวใจเย็น
ถ้าเขาจะกินแต่ที่ปอกเปลือกนะเนี่ย <laughs> สายฝนเนี่ยโอ้โหกินสะอาดไม่เบา
เดี๋ยว
คนสวยประจำหมู่บ้าน
สูง
มิตรบ้านสลานะคะ
ประตู
<laughs> ผักบุ้งแบบโอ้โหร้องดังมากอ่ะ
ผักบุ้งสูง สูง สูง
อาปากรอนะอาปากรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วถุงหนึ่งหมดในพริบตา
เดี๋ยวปอกให้ คนสวย หมดแล้วลูกหมดแล้ว ผักบุ้งจิ้มแล้ว
<laughs> ถึงหมดก็ยังร้อง
สูง
เสียงหวานมาก
สูงสูงสูง สูง โอ้บุญสูงปากว่างปากว่างอ้ำ หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้ว
อเล็กอร่อยค่ะอเล็กอร่อย เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ กินเสร็จแล้วก็เล่นต่อ กินเสร็จแล้วก็เล่นต่อนะคะตอนนี้ <laughs> ไม่ได้เล่นแล้วกินต่อ กินหญ้าต่อ
ดูสภาพ ลืม
ลืมผักบุ้งผักบุ้ง ลืมไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าลืมนี่ จะมีเสียงเตือนเอ๊ะเอ๊ะทั้งวันนะ ระบบเตือนอัตโนมัติ อย่าลืมอย่าลืมฉัน วันใหม่ก็กินอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เป็นสับปะรด รุนแรงจังเลยนะฝน ดูทำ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 ดูสไลด์ <laughs> มีการสไลด์อีกนะ สไลด์จริงหรือสไลด์แกล้งเนี่ย
อย่าไปเก็บทิ้งนะของผม
อย่าเหยียบของแม่สิฝนแม่กิน
จะเล่นเลย
ไม่ได้กินเลยหนูเล่นแล้วพอเอาไปฝั่งนู้นเลย
โป๊กเลย
<laughs> ดูทำเล่นอย่างเดียวเลยอ่ะสายฝนน่ะ <laughs> ขอให้พ่อก่อนแม่จะกิน <laughs> แต่ฝนไม่ได้ ต้นหนึ่งน่ะ ทับเรียบร้อยแล้ว
ไม่เอาตามสบายเอาที่สบายใจ
แม่กินนะฝน <laughs>
เอาที่สบายใจเลยลูก
เอาออกก่อน
เอาที่สบายใจเลย
<laughs> ไม่ได้สนใจกินเลยจะเล่นอย่างเดียวสายฝนนี่นะ ดูทำนะคะ ความน่ารักของสายฝนอารมณ์ร่าเริงแต่เช้า ถูกน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่
โอ้ ฝน
อึ่งอ่างยักษ์
โอ้ฝนฝนโอ้โอ้โอ้ฝนโอ้โอ้ฝนฝนโอ้โอ้ออกสดอีก โอ้ฝนโอ้โอ้ฝน
<laughs> สภาพอย่างนี้ยังจะอยากให้กอดอีกเหรอ
โอ้ฝน โอ้ฝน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 เฮ้ยโดนเกลง ห่วงพ่อครับห่วงพ่อ
เลิกเล่นแล้วมาห่วงพ่อ
ไป เล่นเลยพ่อแกล้งพ่อแกล้งพ่อแกล้ง
สภาพแบบนี้ไม่อยากให้กอดละฝน
เล่นพ่อแก โอเค ไป ถือว่าห่วงพ่ออยู่นะ
<laughs> ดูเขายกขา
นี่ข้าดูตา พ่อมาเล่นกับเนื้อสิ เล่นกับเนื้อไม่เอาดอกไม่เอาดอก ดูสายตาให้ความสุข
ดูทำตัวโตขึ้นมากนะคะ สูงขึ้นมากเลย ดูทำดูงัดไม้
เมื่อวานก็ปิ้งกันอะละอะละเลยนะครับ
<laughs> เมื่อวานสายฝนพาเพื่อนวิ่งเด้อสายฝน
อยากกลับบ้านเองนะครับ พาวิ่งวิ่งทั้งแม่ทั้งลูกครับ
อยากกลับบ้านแรงนะคะ ควานเจ๊กเอาไม่อยู่
ดี ให้ควานสำรองขึ้นทีนะครับไม่กำไรไม่ยอมนะครับ สะบัดพ่อควาน
โอ้สไลด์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  <laughs> อุ้ยชนเสาเลย
สนุกเลยกันดูตา
<laughs> โอ้ยสไลด์ <laughs> ดูดูดู
คุยก็ไม่ใช่ดูตาเขารู้เลยดูสายตาเขา
<laughs> ชอบอะสิชอบ
ดูสายตาดูสายตา
สไลด์นี่ไม่ใช่อะไรนะชอบ
เดี๋ยวเล่นอีกเคดูดิก็ช่วยก็เล่นอีก อ่ะ เอ๊ะขึ้นไม่ได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มีความสุขจริงๆเลยสายฝน
เอ๊ะ ดูสายตาดูช้างมีความสุขมีความสุขดูสายตาเขารู้เลย ไปไหน
จะไปเล่นย่าแม่ดิ
ชวนแม่เล่นเนี่ยทำไมไปถู แม่ไม่เปื้อนใช่ไหมไม่เปื้อนใช่ไหมแม่ไม่เล่นด้วยใช่ไหมไปถูแม่ให้เปื้อนดู ดูทำดิ นี่ครับดูครับ ไปชวนแม่เล่น
ดูสายฝนทำ ดู ทับย่าแม่นะฝนนะ
ดูตี
<laughs> อารมณ์ดีแต่เช้านะคะวันนี้ เมื่อวานวิ่งออกกำลังกายเต็มที่ กับคุณแม่ วันนี้ก็เลยอารมณ์ดี <laughs> พ่ออุตส่าห์เอาดินมากบสายฝนก็ ขุดต่อ ให้มันเป็นหลุมลึกกว่าเดิม สไลด์สไลด์สไลด์
เราไปกันไว้ไม่ได้
เออเขา เอา <laughs> งวงไปกันไว้กันเสาไว้อย่าให้สไลด์ ไม่ธรรมดาเลยนะสายฝนเนี่ย
ดูท่าอะไรท่าอะไรเนี่ย นั่งดีๆพี่นั่งดีๆพี่นั่งดีๆพี่ มันตัวอะไรเท่หน่อยพี่
ไอ้ที่บอกมาเนี่ย ไอ้ที่บอกมาเนี่ย
จะบอก
ไอ้ที่
ที่ให้เรา ว่าที่ที่เติม อาจจะคิดจะเอาเติม
ใหญ่จะมุดโคกลูก
อาที่ข้างหน้าแล้ว ทำอยู่เลย
ต้องดูอยู่แล้ว
โอ้ว่าแต่ทำอยู่เอง
อยู่แล้ว
ดูนะคะ
เอาสายฝนเนาะ มาไว้มาสายฝน
กดแยงแต่งไงย่วงบ่ใหม่
น่ารักมาก เออ
โยม
อย่าบอกไปคุยนะดิ้ง นึงจีปอยน้องหน่อยเฮ้ยไหมจูไหนโยงจีปอยน้องหน่อยเฮ้ย
แต่ปล่อยนะจะให้ชุดเดิมเฉยๆนี่
ความสุขของ
เลือดนางจะยุ่นในงาไหมเอ่ย
อาบทุกวันนะครับอาบทุกวัน
สิริทรัพย์นะคะ
อาบทุกวันครับ
อาบน้ำกับสายฝนไหมเนี่ย
เต้อาบแล้วนะเต้เนาะ
แม่เองอะสุดยอดเลยเตอร์
ว่าให้ควบล้น หาเลิกก่อนหาเลิก
รอเลิกก่อนนะเนาะเลิกอะไรวะเลิกวันนี้หนาวกว่าเดิมอีก
อันกระดองแม่ไปต่อหับ
โอ้ฝนโอ้ ฝนโอ้ โอ้ฝน โอ้ฝนฝน โอ้ โอ้ฝน
ไม่สนไม่สน
ฝน
ตอนหลังกับมือเสียงานใบ
โอ้ฝน ฝน
ฮะ
เจ๊บิแม่
ฝน
เอาไปบอบิประดาเนี่ยโอ
โอ้ยฝ้
ยอยากจะมาสุสลาได้ละบ้านไหน
น ฝนโอ้โอ้ฝนโอ้
น่าจะมาเจ้าเลย
ฝน โอ้ฝน
อยากมาโอพ่อ
ฝน
แต่ว่าไปไม่ถึง <laughs> สมน้ำหน้าโดนตีหัว <laughs> ชอบใจใหญ่
ดู แกล้งใช่ไหมนี่แกล้งเอ๊ะเอ๊ะแกล้งเหรอโอ้ฝน
<laughs>
ฝนฝนฝนโอ้ฝน ดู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 
สมน้ำหน้า โอ้ยลื่น
เอ๊ะทำเรื่อง
โดนโบกด้วยหางนะคะ หางที่กำลังสกปรกอยู่ <laughs> ดูทำดูทำ
อะไรแบบ
แม่อ่ะมันกดแรงคนนั่นเองเอา
ดู โอ้ทำไมทำอย่างนี้เนาะโอ้ยเปื้อนเราไหมดูเหยียบมือ เหยียบมือเหยียบยกขึ้น เหยียบ ยก ยกขึ้น
นี่แน่ โดนซะเลย
เต็มเลย ไม่ต้องเลยไม่รักแล้วไปไกลเลยไป ไป เอ๊ะเหยียบมือคน
<laughs> โดนเหยียบมือ
เอ๊ะ นี่ดูสายตา
ดูทำดูทำดูทำ
ไปลองว่า
ดูตาดูตา
ดูทำ
ลองทำไมเอ้ยใช้มันแค่เข้าใจแต่ไอ้เด็กมันใส่ข้าว
หัว
ใส่ข้าว
ดูนะคะดูความสุขของสายฝน
มันนอนแม่ลอง
ทำอะไร